จ้าดบังแรก ในรอบปี
เพียงครับเพียงเพียง เพียงแพ้เดียว
อ่ะผลงานที่เป็นจังใดต้องติดตามนะครับ เงินแปดสิบร้อยบ่เป็นธรรมดา อ่ะ เชิญ
อ่ะทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆขอทีมงานจ้วดจ้าดจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลงไป ไปลงไป ตามไป การเดินทางเงียบมากๆ ล่างไป ล่างไปอีก สมควรแล้ว สมควรแล้วแก่เวลา โยกเดี๋ยวนี้ โยกเดี๋ยวนี้ อ่า ติดเรียบร้อย สวยงาม ควันยังติดบางๆ หางดี หมุนตักหมุนวนตีเป็นวงหยุดแคบ ทิศทางดีเยี่ยม ใส่หัวเป็นตัวโยกร้อยผ่านไป กลุ่มควันกำลังสีไหลอัดนะครับไล่ดำเมืองกรเด้อทั้งคุณ
เบาคือเก่า กลุ่มควันติดลงมาบางๆ เออเฮ็ดแบบนี้ละให้ควันลากมานำจังซี่ละมันจะได้เบิ่งง่าย เอาบังไฟก็สิไหลซ้ายตลอดนะครับ อ่า ใช้วิธีโยกหมุนนะครับที่เป็นวงกว้างๆ
ผมเก้าสิบยังกับ ยังสาม
อาบังไฟบางนี้ลงบกไกลนะครับไหลย้อนขึ้นมาหาพี่หาน้อง อ่าตามลงมาจังเบิงกลัน อ่า เดี๋ยวจังเบิงกันจังเบิงกัน
เบิ่งจังได้จังว่ามันไหลย้อน
มันว่าย้อนซื้อแล้วมันฟ้อนพร้อมพอแล้วบาน
เบิ่งซื่อๆมันคือจังลงธรรมดานี่เห็นมันย้อน
ย้อนตัวมันอาหารฟัดย้อนตุ้งเด่งตุ้งเด่งมาอยู่หัน
ร้อยแปดสิบผ่านไป
อืม มันไฟบ่ย้อนแห้งซ้ำสางนี่สางแห้งย้อนแห้งคัก อืม
ตำแหน่งหางในกลุ่มควันนะครับ อีกบ่ดนบ่นาน จะหลุดหลอดมาเป็นฝ่าน้ำเงินเป็นพื้นนะครับ
อ้าว ตามลงมานี่บ่ขยับขยื่นนะครับเห็นโซโลอยู่บ้านนี่ เอาแล้ว เบาเลยนะครับบ้านนี่ เอาแล้วบ้านเอาแล้ว โอ้ เอาพี่น้องเบื้องด้านซ้ายของตะเข็บควนนะครับจุดจุดไพ่ดำนี่อยู่ด้านซ้ายเลยนะครับตามตะเข็บ
อืม
ควนกุ้มปุ่มเนี่ย อ่ะ หนึ่ง เบา โอ้
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
เบิ่งเลยนะครับเบิ่งกันเลย
เบิ่งอีหยัง
เบิ่งกันเบิ่งกัน
เบิ่งอีหยัง
เบิ่งว่ามันจะความสามสิบไปหลายปันไหน พี่น้องเบิ่งขาวคนไปแกล้งกันเด้อนะครับมันจะเข่าลงมามองบักบักพอดี
ได้ลงอยู่บ่ทั้งพุ่น
อ่าตอนนี้มันอยู่เหนือขึ้นไป
ได้ลงบ่ทั้งพุ่น
บ่
อันบ่ได้ก็เศร้าเว้า
อ่าเบ้าต่อสนะ
ขาวจมแก้มครับ แล้วก็สิมาหาดำเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ เออพุ่นสี่ฮอดเด็กน้อยบ้าน อ่ะให้ความสนใจ เบิ่งไปน้ำกัน ฟังโตได้นะครับ ตามมาเนี่ยสิมีสิจมๆหน่อยบ่สามร้อยผ่านไป ขาวอาจจะเป็นนวลๆหลัวๆนะครับ เคลื่อนตัวมาจุดนั่น อีกบดนสีมากกระทบขาวอีกพักหนึ่งนะครับบอกพี่บอกน้องว่า เลขสามสิบนี่หวานเจี๊ยบนะครับ หวานเจี๊ยบ แน่นอนของเขา
เอาหลานไปโรงเรียนบอก เอาไอ้เขาไม่เห็นไอ้บ่ได้ไปเนาะโอ้เริ่ม
สุดยอดนะครับ กินบ่หลายแต่กะกินสุบาทนะครับ ตามลงมา ตึง สามร้อยสี่สิบห้า
โอ้แน่นอนของเพิ่นนะครับบั้งแรก
อาญา อาญาเต็มมืออาญา